สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆสไตล์ Good Night นะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงที่รายการเคยท้าทายให้ผู้ชมนำพระแท้ในคอนำพระแท้ในหิ้งที่บ้าน หรือพระที่ท่านคิดว่าแท้มาลองลงขายกัน ตามที่ท่านได้ส่งพระมา มีเงื่อนไขที่รายการตั้งไว้ก็คือว่าขอดูบัตรประชาชนท่าน เพราะไม่ว่าท่านจะเป็นคนชาติใดก็ต้องมีบัตรประชาชนของประเทศของท่านทุกๆประเทศ และภาพพระที่ท่านต้องการจะขาย วิดีโอคลิปพระที่ท่านต้องการขาย ถ้ามีจะดีมาก ราคาที่ท่านต้องการจะขาย และวิธีติดต่อกับผู้ขาย ลองนึกถึงเวลาที่เราสนใจสินค้าชิ้นหนึ่ง เราก็จะเข้าไป search กรณีเป็น อี พี แบบ YouTube เนี่ย ผู้ชมก็จะดูว่าพระที่ท่านนำเสนอเป็นพระอะไร มีภาพเคลื่อนไหว มีภาพนิ่ง ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง เสร็จแล้วก็มีวิธีติดต่อถ้าสนใจว่าติดต่อกับใคร ซื้อที่ไหน วิธีการที่จะทำให้เขาสนใจก็คือว่าต้องมีราคาด้วยนะ เพราะถ้าพระท่านสวยท่านแท้ แต่ไม่บอกราคามา ใครจะรู้ว่าท่านจะขายหรือท่านจะตั้งราคาเท่าไหร่ มันทำให้ลูกค้าบางทีไม่อยากซื้อนะครับ ฉะนั้นจำเป็นที่ต้องมีราคา และผู้ขายต้องมีตัวตน ในกรณีนี้รายการได้ขอบัตรประชาชนเก็บไว้ ถ้ามีการฟ้องร้องว่าเป็นพระขโมยมา หรือว่ามีการโกงกัน รายการก็จะนำบัตรประชาชนเท่าที่ส่งให้รายการนี่แหละครับ เป็นตัวส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรามาเข้าเรื่องว่าคุณณเมธนะครับ ท่านแรกใช้ชื่อลายว่าอ่อนวินิตท่านว่าท่านมีสมเด็จที่มีเม็ดแก้วโป่งข่ามตามที่ท่านเห็นเป็นพระเนี่ยทรงนี้มีขอบกระจก หรือเรียกว่ากรอบกระจกที่พระพักตร์ขององค์พระจะบิดเบี้ยว และองค์นี้ไม่เห็นมีคอไม่มีพระกันคือไม่มีหู รักแร้สองข้างมีความลึกใกล้เคียงกัน ก็มีเซียนบางท่านบอกว่ารักแร้สองข้างต้องลึกไม่เท่ากันนะครับ ถึงจะดี ข้อศอกด้านซ้ายกลมมน ศอกด้านขวาหักศอกที่เอวมีรอยลึกหาย ท่อนแขนข้างล่างกลมล่ำ เข่าโค้งยกขึ้น ฐานชั้นแรกยกลอย ฐานสิงไม่คมชัด ซุ้มไม่กดเข้า เนื้อมีลักษณะแตกลายงา มีขอบปริ้นด้านซ้ายล่างขององค์พระ ขอบข้างมีรอยตัดที่ยังเถียงกันไม่จบว่าใช้อะไรตัดกันแน่ หรือว่าต้องไม่มีรอยตัด เซียนยังมั่วยังนัวกันอยู่ ด้านหลังพระแบบนี้ รายการไม่ทราบว่าตอนที่ท่านเจ้าพระคุณสร้าง ถ้าเป็นพระที่ท่านเจ้าพระคุณสร้างนะครับ ว่าใช้อะไรสร้างให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ทำลายแบบนี้เพื่ออะไร รายการว่ามันไม่ค่อยสวย คิดแบบนั้นนะครับ องค์นี้คุณณเมธเนี่ยวางราคาไว้ที่ ห้าแสน ประวัติก็ท่านว่าเป็นพระที่ได้มาจากคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว เบอร์ติดต่อก็ขึ้นให้ที่ข้างหน้านี้นะครับ และท่านก็มีหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีวรรณะสีเนื้อเหลืองค่อนข้างสุก มีสนิมพระสีน้ำตาลอมดำตามที่เห็น รายการก็ไม่มีคำบรรยายที่มากกว่านี้ก็ลองชมกันเอง ถ้าชอบก็ติดต่อไปคุยกันเอาเองเลยนะครับ ราคาเปิดมาหลวงพ่อเงินเนี่ยแปดแสนและมีบางขุนพรหมส่งมาให้ชม แต่ว่ารายการมองเห็นแล้วว่าไม่แท้ตาเปล่าก็ลองชมดูครับ มีจุดที่ผิดแปลกจากบางขุนพรหมแท้หลายที่ เนื้อหาก็ไม่ได้ไม่ถึง ท่านนี้มีบัตรประชาชนส่งมาครับ คิดว่าอย่างไรสำหรับลองให้ความเห็นมาแบบไม่ด่านะ เพราะถ้าด่าหยาบคายมารายการขอรบความเห็นนั้นทิ้ง ต่อมาท่านที่สองที่นำมาฝากขายก็คือคุณสุทัศน์เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พื้นเพของผู้ที่ให้มาเป็นคนนนทบุรี คุณตาส่งมอบให้ตอนที่คุณตาเนี่ยท่านอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ท่านว่าเป็นนักเลงเก่าทำสวนปลูกผักส่งมอบให้กับคุณสุทัศน์เพราะว่าสงสารเนื่องจากคุณสุทัศน์อยู่กับแม่ที่ป่วยติดเตียงมานานกว่า สิบ ปี องค์พระกรอบสวยคมจัดสะอาดตา เกศจรดซุ้ม เกศคดสวยงาม พระพักตร์ผลมะตูมสวย มีคอ มีรักแร้ซ้ายขวาตรงตามตำรา ซุ้มผ่าหวายจิกเข้าด้านใน เส้นคมชัดไหล่กลมสวยงาม แขนถึงมือเข้ารูปสวยงาม เอวคอดอกสวย เข่าซ้ายตรงพิมพ์ เข่าขวายกแปลกตา ฐานล่างฐานสิง ดูดีมีมวลสารให้เห็น ขอบข้างเห็นเนื้อหา ราคาเปิดมาที่ สามแสนห้าหมื่น ก็ติดต่อกันเองเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์อยู่นี้ ท่านนี้ก็มีบัตรประชาชนส่งมาให้นะครับ กรณีพระที่ฝากขายเนี่ยถ้าไม่มีรูปด้านหลัง หรือรูปไม่ครบก็จะเสียโอกาสในการที่ผู้ชมจะดูให้ครบ แต่ไม่เป็นไร ถ้าผู้ชมสนใจเขาคงขอดูกับตัวผู้ขายเอง ต่อมาท่านที่ส่งมาเนี่ยชื่อเสถียรมั่นคงเป็นชื่อในไลน์นะครับ ท่านว่าท่านทำธุรกิจป้ายอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร้านจันฉายอิงเจ็ตท่านว่าท่านแยกแยะพระไม่ออกดูไม่เป็น แต่เป็นคนชอบสัตว์มีพระเยอะแยะเลย ดูเอาเองครับ ไม่มีภาพเคลื่อนไหว บรรยายอะไรไม่ได้ ราคาไม่ทราบ เพราะไม่มีการส่งบัตรประชาชนมาให้ดู รายการก็เลยสงวนสิทธิ์ว่าถ้าไม่ส่งบัตรประชาชนมาให้ดู ก็ไม่รู้จะลงขายให้ยังไง แล้วก็ไม่ทราบวิธีติดต่อ ก็ดูกันเพลินๆไปนะครับว่ามีส่งพระอะไรมาบ้าง ท่านต่อมามีชื่อว่าคุณเค มีเหรียญหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญเสมา แปด รอบ เห็นว่าได้มาจากงานยกช่อฟ้า และแจ้งว่ามีพระขุนแผน มีลูกอม รูปเหมือนมีอีกเยอะว่างั้น ตามภาพที่เห็นดูเอาเองครับ ไม่มีภาพเคลื่อนไหว บรรยายอะไรไม่ได้ ราคาไม่ทราบ เพราะว่ายังไม่ส่งบัตรประชาชนมาให้ ไม่รู้วิธีติดต่อ ก็ดูกันเพลินๆไปก่อน ถ้าติดต่อได้มีบัตรประชาชนมาให้ถูกต้อง ก็จะนำเสนอเบอร์ชื่อ แล้วก็ราคาให้ในคราวหน้า ท่านสุดท้ายนะครับ เป็นชาวมาเลเซีย ใช้ชื่อนามในไลน์ว่า Sayed S A Y E D เก้าเก้า Sayed เก้าเก้า เป็นชาวมาเลพูดไทยไม่ได้ บรรยายอะไรไม่ได้เลย ราคาไม่ทราบ ไม่ส่งบัตรประชาชนมา ถามแล้วก็ไม่เข้าใจ ส่งขั้นตอนไปให้ก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้วิธีติดต่อ แจ้ง ว่า net problem cell phone problem telephone problem มีปัญหาทางเน็ต
Di Malaysia ada sekarang duit Malaysia lagi naik tu hari.
net problem ตลอด เลยคุยก็ไม่รู้เรื่อง ก็ลองชมกันดูนะครับ ท้ายนี้คัดส่งมานิดนึงครับ ภาพวิดีโอ วิธีติดต่อบัตรประชาชนเนี่ยสำคัญ จะได้มั่นใจว่าขายจริง มีตัวตนจริง ราคาบอกมาด้วย ผู้ชมจะได้ตัดสินใจ เรามาติดตามกัน ต่อว่าพระแท้ไหมขายได้ไหม
Mata baci
ถ้าแท้รายการว่าขายได้แน่ ท่านใดจะวิจารณ์พระองค์ไหน ก็แสดงความคิดเห็นความรู้เชิญเลยนะครับ แต่ว่างดคำหยาบคายนะครับ เน้นย้ำเจ้าของพระจะได้ทราบสาเหตุจากการอ่านคอมเมนต์ว่าพระของตัวเองแท้หรือไม่ ถ้าแท้จะได้รู้ ถ้าไม่แท้ก็จะได้ตาสว่าง โปรดกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ ไลน์ ซี เอ็น เอ็กซ์ Facebook แก้วโป่งขาม แก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ